อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวาคาตเสวเตนิทา นะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธิสีรติติโนนะโมโอมาตยรัตสรัตนตยสสาธุกัง นะโมโอมกาติสัตตตสวัตุติปุเรตยสปินะโมการานุภาวินะวิคัจฉันตุอุปัสวา นะโมการสเตเชนะเวทิงสุโหมิเตชวาเสวนาจะภารานังบันติตานันจะเสวนา ผู้ชาจะปูชนียานังเอตมังคารมุตตะมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตะปุญญาตาอัตสัมมาปณิธิจะเอตมัง คารมุตตะมังอาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทารัสสังกโหอนาคุราชกัมมันตาเอตมังคารมุตตะมังทานังจะธรรมจริยาม จยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตมังคารมุตตะมังทานังจะธรรมจริยานิกัตตวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพทสุถี กัจฉันติตันเตสังมังคารมุตตะมันติติปิโสภควารังสัมมาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลัง เอสะภะคะวะโตสาวกสังฆวาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปัญญาตังโลกัสสา ติพาหุงสหัสสมภินิมิตสามุทันตังกิริเมกลัง อุทิตโกรัตเสนะพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ลำดับต่อไปแล้วก็จะทำพิธีบวงสรวง นะครับก่อนถ่ายทำภาพยนตร์นะครับผมก็อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะรัชชัง คำแสดงเป็นนางเอกและก็คุณยายแดงบุญศรียินดี และหนูนาชาญสุขรามศรีสุพรรณศรีวัฒน์นะครับดาราสัง ธรรมันตุสทาโสถี พระแอง ธนพลอ่อนสาคร เป็นพระเอกนำแสดง เอฟยัง ประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ตลอดกาลทุกเมื่อ ทุกท่านทุกคนเทอญ ได้แล้วเป็นพระเอกเนี่ยเป็นพระเอก
ส่งเล็กน้อย
เดี๋ยวจะได้ถวายพระเพลิง
เอา
นี่พระเอกเข้ามานางเอกแจ๊ดเข้ามาแจ๊ด
ผู้ผู้กำกับการแสดงพระเอกนางเอกมาก่อน
มามาทางนี้เดินเข้ามา
แสดงมา
เดินมาหลังพ่ออ้วน
ไอ้แดง นี่แหละ
เอ้ยเดินเข้ามาลูก
นี่มีรายชื่อ
สาวก็เดินเข้ามา
แจ๊ด
แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
มา
เข้ามา
มา ซอยกันทำมาหากิน
นายกขอหนานะนายก ขอหนาครับเดี๋ยวนายก
ไปอยู่
ท่านท่านท่านผู้กำกับ พระเอก
ครับ คนคนนี้ครับ อันนี้น้องน้องสาวนางเอกครับ นั่นพระเอกคุณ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 
นี่นางเอกพ่อนางเอกเข้ามา
อืม นายกคนก็มา ผู้ให้สถานที่ถ่ายทำทุกทุกอย่าง
มามาหันเดินเดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ทีนี้
เดินมาเดินมาเดินตามมา
ตามมานะตามมา
ตามไปตามไปเพราะวันตามไป
ไฟว่าได้ติดติด
ตามไปตามเลย
โอ้ย
หันหน้าก็หา มาเรียงเรียงแถวนะครับอย่าบังกันอย่าบัง ทีมงานมัน นี่แท็กซี่อยู่มาถึง เอาเลยนะโอ้ยใช่แม่จำไม่ได้แล้ว เอา จุดธูปพร้อมกันแล้วนะครับ พร้อมแล้วครับยกมือพนมมืออธิษฐาน อธิษฐานในใจของใครของเรานะครับ เราได้บวงสรวงไปแล้ว อธิษฐานยกมืออธิษฐานใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีเอาพร้อมกัน ใจของทุกคน อยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เรา เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้กำไรมหาศาล แล้วก็ว่าไปประสบความสำเร็จ ได้รวยแล้วก็จะมีเรื่องต่อไปนะครับ
ขอให้รวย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 
อย่ามีอุปสรรคปัญหาทั้งหลาย
ให้นายก เทศบาลท่าพระคุ้มครองให้สถานที่ได้ถ่ายทำ
ท่านนายกท่าพระคนไหนครับ
ครับนั่นแหละนะ
โอ้ ท่านนายกท่าพระเนี่ยเป็นพระเอกด้วยไหม เป็นจังหล่อจังเลย เอาปักเลยครับปักเลยปักปักทุก ปักผลไม้ทุกทุกชนิดทุกประเภทเอาเอาพวกเราไม่ได้โปรยนะท่านผู้กำกับพาคณะโปรยด้วย
ถ่ายวิดีโอไว้หน่อย โอ้ยได้ใช่ไหมคะ
โปรยเลยครับโปรยเลยโปรยเลย
โปรยเลยครับ
ท่านท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับ
โปรยเลยครับโปรยเลยโปรยเลย อ้าวรวยรวย มันมารวยนะครับ
ให้เป็นเรื่องกล้วยกล้วย
ไปผ่านทะลุเป้านะครับ
แล้วมาด่าคนว่าเหมือนเนี่ยล่ะ ด่าคนไม่เหมิดนะ สิบอก
ก็ยี่ให้ยายแดงแล้วเนี่ยแล้วมาถึง
เราบ่ยากเราใจแดงเราจะได้เราก็ถึงบัด
ต้องไทยต้องมีกล้องเขาจะเป็น
เอาเดี๋ยวแล้วก็มา เดี๋ยวแล้วก็ได้
ต้องโยไปไหน
เอารอเดี๋ยว
เอาไม่ใกล้แล้วเนี่ย นอนหลับเลยด่าคนเหนือยายแดง
แล้วแนวคิดของคนที่คนที่คิดแนวคิดหนังเรื่องนี้นะคะเป็นใครคะ
ผมครับ
ค่ะงั้น
เอ่อคือคือผมจะเป็นฝ่ายผลิต ผมจะคิดบทคิด เนื้อเรื่องภาพยนตร์มาให้ฝ่ายฝ่ายผู้ ผู้จะเอาทุนมา
ค่ะ
คนคนนี้เขาเขาก็ เขาก็เป็นผู้จัดจำหน่ายหนังให้ผมเรื่องจังเลยล่ะฮะก็เลยมีแนวคิดว่า อยากอยากทำหนังกลางแปลงให้มันขึ้นมาแบบไม่ไม่ไม่ต้องไปอาศัยใครไม่ต้องแพงฮะ
ค่ะ
เลยคุยกันกับเกี่ยวกับ กลางแปลงหลายคนนะหลายเจ้าเขาก็บอกว่าเขาจะสนับสนุน คือเราเราทำขึ้นมาเนี่ยใครร่วมทุนเราเราให้ลิขสิทธิ์แบบตลอดชีพ เพื่อเพื่อเพื่อชาวกลางแปลงเราเราจะไม่ไม่ลง YouTube ไม่ลง ทีวีสาธารณะเพื่อชาวกลางแปลงโดยตรงแต่จะเข้าโรงก็จะเริ่มลงที่อีสานก่อน
อืม
พอลงอีสานแล้วก็ถ้าถ้ามันกระแสมันแรงก็ถึงจะเอาเข้ากรุงเทพ
อืม
แล้วก็ ให้ให้สายพวกกลางแปลงเนี่ยเขา เขาเอาไปแล้วก็ถ่ายร่วมพร้อมกับโรงเลยก็ได้นี่ครับ
ทำไมถึงถึงเป็นหนังกลางแปลงคะ
ก็ กลางแปลงมันทำง่ายกว่า <laughs> ก็หาทุนทุนได้ง่ายกว่า
อ๋อ
เพราะว่าแนวแนวแนวหนังแอคชั่นอ่ะ ของกลางแปลงเนี่ย มันมันมันแนวหนังเก่าของผมผมทำมาแล้วแนวหนังของที่ที่ทำมากับพี่ปนา เพราะทีนี้ผมก็ได้ความรู้จาก
ค่ะ
จากแนวที่พี่ผมอยู่สามสิบปีในวงการนี้
อืม
ผมก็จึงมาทำว่าผมก็ร่วมกันกับโจว่าเออ เรามาทำหนังกลางแปลงชูหนังกลางแปลงขึ้นไหมเพราะว่าหนังกลางแปลงนี่ อ่าน่าจะไปไปกันยากช่วงนี้
อืม
เพราะว่ามันมีทีวีสาธารณะมี YouTube มีอะไรลงเราเราเราจะหยุดตรงนี้
ค่ะ
ทำออกมาผลิตเพื่อให้กลางแปลงแล้วก็ให้ใครที่ร่วมทุนกับเราเราให้ลิขสิทธิ์ ตลอดชีพไปเลยฮะไม่ต้องมาต่อสัญญาต่ออะไรอีกฮะประมาณนั้น
คืออย่างที่บอกนะคะว่าหนังกลางแปลงเนี่ยคือมันเป็นแบบส มัยดั้งเดิมแล้วค่ะ แล้วทีนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลมามากพอสมควรแล้วค่ะ
ครับครับ
แล้ว ท อะไรคือ คือจุดที่เราไป ไปหยิบหนังกลางแปลงมา เหมือนเราเอา target ตัวเนี้ยค่ะ
อ๋อคือผมได้ไปไปคุยกับ หน่วยกลางแปลงหลายท่านนะเขาบอกว่า ช่วงช่วงที่ติดโควิด พอเอาหนังมาหนังดังมาไม่ได้ฉายไปโดนแล้วก็ไปโดนที่ ที่เขาเรียกอะไรที่ที่ห้ามฉายอ่ะ
ลิขสิทธิ์
เรียกเรียกสิทธิ์เรียกสิทธิ์แต่แต่ยังไม่ได้ฉายเพราะเจอโควิดอ่ะเป็นเป็นประมาณปีสองปีเขายังไม่ได้ฉายก็ต้องไปต่อลิขสิทธิ์อีก
อืม
เพื่อเพื่อฉายอีกปีต่อไปผมเลยมาคิดว่าเออเอาอย่างนี้แล้วก็พอเอาเอามาฉายปั๊บ ก็เห็นเขาลง YouTube ไปแล้วลงนั่นไปแล้วทีนี้พอเอามาฉายอ๋อหนังเรื่องนี้ดูแล้วนี่รู้รู้จักทีวีสาธารณะรู้จักก็เลยเออเอาตรงนี้เรามาคิดกันว่าเราไม่ลง
อา
YouTube เราไม่ลงทีวีสาธารณะเราให้กลางแปลงจนอิ่มตัวก่อนหรือว่าถ้าเราจะลงเราก็คุยกันว่าได้หรือยัง
อา
เขาได้หรือยัง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเขาขาดทุนไปเยอะฮะ
อืม
ที่ที่ที่ช่วงเมื่อกี้
ค่ะ สุดท้ายแล้วอยากจะให้พูดถึงเรื่องราวของหนังหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง?
พอหนังเรื่องนี้ผมผมหยิบ หยิบยกของเรื่องเจ้าพ่อเงินกู้
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านนี่ที่ไปกู้เงินอ่ะมันมัน โดนเอาเปรียบเยอะ
อืม
เช่นเช่นไปกู้ร้อยละยี่สิบมา ก็ไปโดนทำค่าสัญญากู้กู้ร้อยยี่สิบกู้สองหมื่นได้แค่หมื่นหมื่นสี่หมื่นห้า
อืม
โดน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 พวกเนี้ย ผมถึงเอามาตีแผ่ แล้วก็พระพระเอกนี่พ่อแม่ไปกู้เงิน แล้วก็ นางเอกนี่เป็นเป็น เป็นลูกของเจ้าของเงินกู้
อืม ค่ะ
โดยมาพบปะกันบนดงเบือเงินก็เกิดการ ช่วยเหลือกันชอบพอกัน
อืม
ชอบพอกันก็เลยหนังเรื่องนี้ก็เลย เขาก็เลยนางเอกก็เลยให้พ่อเลิกเลิกเรื่องเงินกู้ มาช่วยชาวบ้านประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นแล้วก็ไปขัดผลประโยชน์กับเจ้าพ่อเงินกู้อีก อีกอีกกลุ่มหนึ่ง คือมีเกิดการ action กันก็แนวแนวเรื่องนี้ผมพล็อตขึ้นมาเองฮะ
อ๋อค่ะ
ประมาณนั้น
โอเคค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้กำกับภาพยนตร์ในเรื่องเจ็บต้องลุยนะครับ
เอานางเอกมาก่อนนางเอกมาอยู่ไหน
คือคุณบรรลุศรีแสงนะครับ
นางเอกมา
และก็บรรดาทีมนักแสดงนะครับ
ครับผม
ที่มาแล้วนะตอนนี้คร่าวๆนะครับ
โยโย่แจ๊กับโยอยู่ใกล้กันนะลูกมาลูกไปอ่านี่นี่ อ่าแจ๊จะเล่นเป็นลูกอ่าลูกสาวของ หนูนานะฮะซึ่งอีกอีกคนหนึ่งก็คือท่านท่านผู้กำกับภาคสี่นี่ฮะ
ในแฟนหนูคนไหน
นี่ฮะ
อุ้ย ผมเริ่มสับสนแล้วนะครับไหนแฟนหนูคนไหนเนี่ย
ส่วนส่วนส่วน ส่วนคนนี้นะฮะมันมามามาจ้างเล่นกับผมนะฮะคนนี้จะเสียเบียร์ให้ผมครั้งละลัง คนนี้จะเล่นเป็นหมูสีชื่อหมูสีเป็น
เอาละผมไม่ได้ถ่ายรูปใครจะไม่ดัง
เป็นลูก ลูกน้องของลูกลูกลูกน้องของของนี่ฮะของเสียอันนี้จะเป็นเสียเสียชัยยุทธ
ถ่ายรูปใครจะดังทุกคน
นะฮะ
ขอสอบถามท่าน
ส่วนสมสมภพนี่ก็จะเป็นเสียธนงศักดิ์คือ
ครับ
เจ้าพ่อเงินกู้สองคนปะทะกันนะฮะ เนี่ยฮะเจ้าพ่อเงินกู้
อืมโอ้ดูดูเหมือนมีเงินเยอะนะ
อ่า อ่าท่านอ่านางเอกนี่ก็เป็นลูกสาวของเสี่ยชยุทธ นะฮะ
ให้เขาวะเนี่ยให้เขาวะ
อันนี้ เอามามาที่ยายแดงยายแดง ยายแดงนี่จะเป็นยายของพระเอกนะฮะคือคือโยในในบทนี้ฮะ โยเนี่ยเป็นพระเอก ยายแดงแต่ทุกคนยังไม่รู้จักบทฮะผมผมลืมมาบทมาฮะผมรีบมากบทกองอยู่เนี่ย
เอ่อ
เดี๋ยวจะส่งไปที่หลัง
สรุปแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไรครับท่าน
เจ็บต้องลุยครับเจ็บต้องลุยครับ
เจ็บต้องลุย
ตั้งแต่เปิดกล้องแล้วเนี่ยเจ็บมากเลยเนี่ย
ก็ก็เจ็บเจ็บแล้วฮะตอนนี้เจ็บแล้วว่าบทภาพยนตร์ลืมเอามาให้แจกนักแสดง
เก็บไว้ที่บ้าน
ทุกคนฝีมืออยู่แล้วฮะทุกคนนี่เป็นนักแสดงอาชีพอยู่แล้ว
กูละเงือจังเลย
ยายแดงนี่ไม่ต้องอ่านอ่านบทครั้งเดียวผ่านอยู่แล้วฮะ
แนวภาพยนตร์ของเราเป็นแนวประมาณไหนครับ
อ่าเป็น action comedy ฮะเป็นหนังตลกด้วยตลก action comedy นี่แล้วก็แอคชั่นใหญ่มีอยู่สามฉากมีแอคชั่นชั่นย่อยอยู่สองฉาก
แอคชั่น
แอคชั่นใหญ่จะเป็นฉากจบฉากมหกรรมกันหนังกลางแปลงนะฮะจะมี
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊บอุ๊บไว้ก่อนสิติดตามชมตอนจบประซัน
เออมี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 ไอ
โอ้ยเว้าไปหมดเลยนะ
มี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 ของเล่นมีอะไรมาเล่นเป็นเป็นฉากใหญ่ของเขานะ
เขาสิมาเบิ้งไงเข้าแต่
เอาก็เราเราเรายังไม่บอกเรื่องแอคชั่นแนวไหน
โอ้ย
แต่ละฉาก
อย่าจะหมดไหลแม้
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ก็สัมภาษณ์นางเอกนะฮะว่านางเอกมีความเอ่อยินดียังไงคือมาช่วยเล่นของเรานะฮะค่าตัวแค่
ไม่คิด
เออมาช่วยคิดช่วยเล่นช่วยค่าตัวแค่สองสามแสนเองฮะ มาเล่นให้
เอาของไม่งี้แดงน่ะจักแสน
อ๋อแม่แม่แดงแสนหนึ่ง อันนี้สามแสน
แสนสาหัสเลยกู
นะฮะ ค่าตัวแล้วก็พระเอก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 ใหม่เรื่องเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะฮะฝีมือ ฉกาจมากแนวบู๊ คนนี้ฮะ อ่าชื่อชื่อโยฮะธนพล อันนี้เขาฝึกมาตลอดที่ที่หลังจากมาเล่น มาช่วยผมเรื่องจังเลยล่ะ ผมก็แนะนำให้เขาฝึกฝึกท่ายากท่าอะไรเขาฝึกตลอดแต่ตอนนี้ฝีมือจัดจ้านมากไม่ต้องห่วงจับตัวจับหาตัวจับยากมากครับเดี๋ยวคอยดูเรื่องเจ็บต้องลุยนะฮะ
สิแทนจ่าเตสิแทนจ่าพนมบอก
แทนนะฮะจ่าพนมไหลถอยออกไปฮะตอนนี้โยขึ้นมาแทนนะ ตอนนี้ฮะทางใจเรามีเดี๋ยวไม่ต้องห่วง
อ่าเดี๋ยวคิวหน้าจีจ้าก็ถอยไปเดี๋ยวแจ๊สจันตนามาแทน
นะฮะ อ่าจะน่าใจอ่าหนูนาหนูนาฮะหนูนาคนนี้ อ่า เจอกันตลอดฮะ ว่าคิวคิวถ่ายหนังก็เยอะคิวนางแบบก็เยอะนะฮะหนูนามีความรู้สึกยังไงฮะ
ก็รู้สึก รู้สึกดีใจค่ะที่ที่พี่น้อยผู้กำกับนะคะอ่าชวนมาเล่นนะคะ เพราะว่าที่จริงตรงๆก็ก็ก็ไม่ค่อยว่างเนาะคืองานเยอะค่ะ แล้วก็พี่น้อยบอกว่า คือเป็นหนังของคนขอนแก่น
ให้มาซอยแน่
เป็นหนังของคนขอนแก่นก็คือมันใกล้บ้านนะคะ
ถ่ายแถวบ้านเรา
ก็ก็ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทีมมืออาชีพนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่จะมาร่วมงานกับพี่น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสนะคะ
ครับผม อ่าส่วนส่วนหนูแจ๊ดฮะหนูแจ๊ดนั่งเครื่องมาเลยฮะตัวนี้
นางเอกเก่า
มาลง นางเอกเก่าของผม
จากเรื่องจังใดล่ะนะคะ ก็ ค่ะตอนนี้ก็ฝากทั้งละครและภาพยนตร์เรื่องเจ็บต้องลุยด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเช้าเดี๋ยวก็กลับเย็นกลับไปถ่ายละครต่อ
เอายาแดงครับยาแดงยาแดง
อ้าว
ยาแดงยาแดงรู้สึกไงที่ว่าผมโทรไปปั๊บให้มาตอนนี้เลย
โอ้ยก็ภูมิใจละเนาะ โอ้มันสิได้ลุยน้ำกันแม่โอ้จังใดล่ะ ต่อได้บัดเนี่ยเจ็บต้องลุยได้บัด
จังใจเลย
เดี๋ยวสิลุยให้เบิ่ง
ต่อไปมีเรื่องนั้นนะ
ยังไง
เรื่องไอ้ไอ้ฟุก เจ้าเล่นทั้งเรื่องเลยเป็นได้ของพระเอก
แต่
อืมฟุก
แต่ว่าเมื่อละสองบาทเตะ
เออ
โอ้ยกูว่าเด่นหีแม่มัน
พอเรื่องหนานี่เหมาเต็ม
แต่เออก็ว่าแม่เนาะท่านผู้ชมต้องให้กำลังใจผู้เฒ่าได้แม่นบ่
ต้องเหมาเจ้าว่าคิวยาวๆเหมาเหมาเราลดลงมาค่าตัวลดลงมาให้ผมอ่าจังสามแสน
มีแบบนี้อยู่บ่ค่ะ
สามแสน
มีระบบเหมาจ่ายครับคุณยาย
เหมาจ่าย
ครับ
อย่าหลุดเบาเด้อเขามีพยานด้วยนะ
เออ
เหมาใจ
อืม
อ้าวโยครับโย
โย่พระเอกหลานชาย
ซุ่มซุ่มซ้อมมานานนะ
ก็ซุ่มซ้อมมานานครับผมคิวบูเตรียมอย่างดีนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมครับ
แน่นมาก
พูด พูดพูดแค่นี้ก่อนครับเก็บเก็บไว้
อ๋อ นี่เล่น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 เป็นแม่โยฮะคนนี้เล่นเป็นแม่โย
ค่ะแม่
เล่นเป็นแม่
เล่นเป็นแม่
เป็นยายด้วยใช่ไหม
ยายแล้วก็เป็นคนกู้เงินนะโยไปจัดการเรื่องการกู้เงินของแม่ให้
ใช่ค่ะแม่กู้อย่างเดียวค่ะแม่มีหน้าที่
นะฮะ โดยมีนางเอก นางเอก มาช่วยนะนางเอกมาช่วย ช่วยดูแล
แม่มีหน้าที่กู้อย่างเดียวเลยค่ะ เนาะแม่เนาะกู้อย่างเดียวเนาะ
อันนี้เล่นเป็นน้องสาวแจ๊ดนะฮะ
นี่ค่ะนางเอกใหม่ล่าสุด หน้าใสด้วยนะ
อันนี้คือไอ้น้องน้องกี้นะเอ่อชื่อจริงฮะ
ชื่อจริงเลย
ปัทมาข้องดี
ปัทมาของดีมองกล้องสิลูก
เป็นลูกสาวเอาไหนไหนไหนพ่อพ่อจะไหนพ่อมาพี่อ้วน
เออ
อันนี้เป็นพ่อพระเอกนะฮะคู่กัน
พ่อครับพ่อ เรื่องกันแน่
นี่ฮะนี่ฮะเรื่องราวก็จะเป็นอย่างนี้ฮะเป็นเป็นเป็น
ลุยลุยลุย
หนังคู่เอาทุกทุกคนก็จะลุยพร้อมกันนะฮะ
เดี๋ยวภาพยนตร์เรื่องนี้จะจะเข้าฉายตามโรงภาพยนตร์หรือแบบไหน
คือการเข้าฉายนี่เราจะเราจะว่าจะเอาเข้าทาง
ลักษณะของ ภาพยนตร์
โรงภาพยนตร์อีสานก่อนนะฮะ พอเข้าอีสานแล้วก็ส่วนที่เอ่อกลุ่มกลุ่มหนังของเราอ่ะ ที่มาร่วมลงทุนนะฮะเราจะพอพอออกเอ่อออกจากอะไรเป็น ก็ปีเอหรือว่าเป็นนั้นแล้วเราก็จะจ่ายเขาไปเลยฮะจ่ายแจกจ่ายเขาไป คือคนที่มาร่วมลงทุนให้ให้ตลอดชีพไปเลยฮะไม่ต้องมาต่อสัญญาอะไร นะฮะ
ไม่ต้องทำสัญญาอีก
ไม่ต้องทำสัญญาอะไรอีกเอาทุนฉายได้ตลอดชีพเลยฮะ อืมประมาณนั้น
อันนี้
แต่ส่วน
เราก็จะโปรโมทว่าหากเอ่อสายหนังสายไหนภาคไหนนะคะ
อ่า อ่า
ต้องการร่วมลงทุนกับทางบริษัทผู้สร้างหนังของเราโดยพี่น้อยบรรลุศรีแสงนะคะ
ต้องการ อ่า
ก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้เลยนะคะว่า ขอให้สายหนังทางต่างจังหวัดทางภาคอีสานไม่ว่าภาคไหนก็แล้วแต่ที่สนใจในเรื่องของหนังกลางแปลง หนังแนวบู๊แอคชั่น comedy สไตล์ของน้อยบรรลุศรีแสงนะคะ ฝากไว้ตรงนี้เลย inbox เข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะคะ เรามีเพจแล้วเพจชื่อว่า
เจ็บต้องลุยฮะ
เจ็บต้องลุย
โดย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 บริษัทเอ่อบรรลุฟิล์มและเอ่อ เอ่อบริษัทวงสวัสดิ์ ดิจิตอลนะฮะคือร่วมกันนะฮะเราร่วมกัน เราเป็นฝ่ายผลิต อ่าส่วนส่วนดิจิตอลเอ่อคือ ของโจนี่ก็จะเป็นฝ่ายฝ่ายติดต่อเอาทุนมาให้ฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้น
เป็นฝ่ายผู้ร่วมลงทุนค่ะ
เราจะทำเพื่อกลางแปลงครับ เราทำเพื่อกลางแปลงโดยตรงนะฮะเราเข้าแค่ลง แล้วก็ไม่ลง YouTube แล้วก็ไม่ไม่ไม่
ไม่ขาย Netflix ไม่ลง YouTube
ไม่ไม่ไม่ขายอะไรไม่ขายสารทีวีสาธารณะอะไรสักอย่างนะฮะ
อ่า เราต้องการส่งหนัง
แล้วถ้า ส่งส่งหนังกลางแปลงนี่ให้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 กลุ่มเราขอให้เกาะกลุ่มกันไว้ผมจะผลิตหนังให้ฮะถ้าคุณอยากได้นักแสดงที่ มีชื่อเสียงใหม่ว่า เราเราเราก็จะขอทุนเพิ่มนิดอีกนิดนึงเพื่อเพื่อค่าตัวเขา
ก็ก็ inbox เข้ามาคุยกันนะคะ
อ่าฮะ ยังไงเราก็ได้คุยกันนะฮะ อ่าโดยการโดยการว่าเราเราจะร่วมกลุ่มกันนะฮะคุย
มาคุยกันค่ะจะได้ร่วมลงทุนร่วมกัน
จะได
กันว่าเจ้าแนวไหน้
ได้ลงลงด้วยกัน
นะฮะ ลงลงหนังลงหนังลงหนัง
ระวังเออลงหนังก็
เออ
ในแง่การร่วมทุน
ระวัง วันบรรลุสีแสงไม่ยแดงหาแดกดาก
อ่าฮะ
คอยดู
อ่า สุดยอด
ถ้าจอหนังสายหนังทั่วไปอยากร่วมลงทุนนี่มีเงื่อนไขยังไงครับ
คือมาทำ
ตอนนี้นะตอนนี้นะ
มามาเลยฮะมา
ณระยะที่กำลังเริ่ม
เข้ามาคุยกันค่ะเข้า
มาเลยฮะ
เริ่มก่อ
มาคุยกัน
มามาคือติดต่อโจ้นะฮะว่าถ้าคุณร่วมลงทุนด้วยราคาไม่แพงฮะ
ขอขอ หลังไมค์หลังไมค์
ราคาหลักพัน
หลังไม้หลังไม้
หลังไมค์ค่ะหลังไมค์
หลังไม่ฮะแต่ว่าเราเราจะให้ลิขสิทธิ์ท่าน
อืม
ตลอดชีพไปเลยฮะคนที่ร่วมลงทุนนะฮะแต่ท่านที่อะไรมาถ้าหนังเราออกมาเป็นอ่า
ไมค์
master แล้วอันนั้นคุณคุณจะต้องซื้อลิขสิทธิ์
ถามแบบข้างหูแพงไหมครับ
อ่า
ค่าร่วมลงทุน
ไม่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 ถึงหมื่นฮะไม่ถึง
ไม่
ไม่
หมื่น
ถึงหมื่น
แพงค่ะ
ครับผม
หลักพันใช่ไหมฮะ
หลักพัน ครับครับ อยู่กลางๆอะฮะ
อยู่กลางๆก็ประมาณห้าใช่ไหมครับ
เออ โอ้ยจะมาเอามาไก่นะ
อ่าฮะอยู่อยู่เลาะแถวนั้นนะฮะ
อยู่เลาะนั้นแหละตี
มัน
เลาะนั้น
จ้า
แต่ว่าเราให้ลิขสิทธิ์ท่านตลอดชีพ
หนัง หนังหนังเราไม่ได้ส่งเรื่องเดียวนะครับ ชุดหนึ่งสิบเรื่องครับ
เออ
ว้าว
แล้วก็จะมีภาพยนตร์เรื่องจังไรล่ะพ่วงมาให้นะฮะใครที่สนใจติดต่อนะฮะนังนัง
มีพุ่มพวงด้วย
พ่วงพ่วง
ค่ะ
เออ
อ่าคือท่านท่านท่านเอาเรื่องนี้ไป
มอไซค์ยังมีพ่วง
เราก็จะค่อยค่อยผ่อนเรื่องจังไรล่ะเราไปครับ
โอเค
อ่านั่นแหละก็จะได้ดูผลงานของเรา เราก็จะไปเรื่อย
จะได้เห็นแม่แดงเยอะ
โอ้
เรื่องเรื่องต่อไปผมว่า
ย
ๆจะได้เห็นแม่แดงเล่นให้ด
ก็จะให้ร่วมลงทุนกันให้ให้เยอะๆฮะผมจะผมทำใน
ู
action ครับ action comedy
กำหนดเปิดกล้องประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
อ่าประมาณวันที่สิบครับสิบตุลา
ก็เบ็ดเสร็จการถ่ายทำประมาณช่วง
นะฮะ อ่าสิบตุลาจะถึงถึงถึงยี่สิบ
ภาพยนตร์จะลงสู่จอได้ประมาณช่วงไหน
ช่วงปลายพฤศจิกาฮะ
ปลายพฤศจิกา
ครับผม
ไม่ได้ลงลงนะครับลงจอ
เออ
ลงจอลงจอลงจอท่านที่ที่ลงลงทุนด้วยนะฮะประมาณปลายพฤศจิกาหรือต้นธันวา ท่านท่านท่านเอาไปเลยฮะ master เอาไปเลย
สามารถเอาภาพยนตร์นี้ทำมาหากินได้เลย
ไปมาหากินได้เลยนะฮะเพราะที่ลงทุนกับเราฮะ ว่าเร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 าจะอบอุ่นกำแพงฮะอบอุ่นไว้เราก่อกลุ่มเงินไว้
เออพอแล้วให้เขามาเอา
ทำอย่างนี้ดีกว่าโอเคครับ
ครับ
ถามดีกว่า
โอเค
รอติดตามกันใน
เออนะ
คลิปจะต่อไปนะครับที่จะมีให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ
จ้า
ของทีมงานการผลิตนะครับบรรลุสีแสง
เจ็บต้องลุย
ครับ
นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ